สวัสดีพี่น้อง มามา ไผอยากแตงโมมากินเด้อจ้า มื้อนี้มากินแตงโมที่ทะเลจ้า แตงโม เนื้อแดงๆ หวานๆ ฉ่ำๆ จ้าทุกคน มากินนำกันเด้อจ้า ไผอยาก มื้อนี้มากินแตงโมอยู่ทะเล บรรยากาศร่มเย็นสบาย กรอบหวานดีๆ จ้ะ ฉ่ำดีๆ วันนี้มาคนเดียวนะคะ วันนี้ไม่ทำงานจ้า พักผ่อนหนึ่งวันค่ะทุกคน กินแตงโมนำกันจ้า พ่อใหญ่บ่มานำ พ่อใหญ่ไปเฮ็ดงาน เนื้อฉ่ำดีๆ จ้ะทุกคน บรรยากาศเย็นสบาย ไม้ก็บ่มี